Think Update EP นี้นะครับผมพาเพื่อนๆทุกคนมาชมเฟสใหม่ของโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้นที่ตั้งอยู่บนผืนที่ดินเริ่มต้น 100 ตารางวาครับ กับโครงการ Le Parc Next ทวีวัฒนาจาก The Backyard โครงการนี้นะครับเขาตั้งอยู่บนถนนคลองทวีวัฒนาเลย ซึ่งไฮไลท์ของเขาก็คือเขาจะเป็นบ้าน smart home ที่นำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็รักษาความปลอดภัยให้ลูกบ้านครับ โดยจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 11.5 ล้านบาท รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยครับ ทำเลโซนนี้นะครับเขาเป็นพื้นที่ที่กฎหมายกำหนดว่าถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยต้องตั้งอยู่บนพื้นที่ดินตั้งแต่ 100 ตารางวาขึ้นไปครับทำให้บ้านทุกหลังจะตั้งอยู่บนพื้นที่ดินขนาดใหญ่ บางแปลงนะครับสามารถจอดรถซ้อนคันได้ 4 คันเลย แล้วก็จะได้พื้นที่รอบบ้านด้วยครับ ดังนั้นจะเหมาะกับครอบครัวที่อยากทำสวนหรือว่าปลูกต้นไม้นะครับหรือครอบครัวไหนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยก็มีพื้นที่ให้น้องๆวิ่งเล่นด้วย โดยที่นี่นะครับเขาจะมีแบบบ้านให้เลือกถึง 5 แบบครับรองรับ 3-4 ห้องนอน ซึ่งข้อดีของการมีแบบบ้านให้เลือกเยอะเนี่ยก็คือเราจะมีตัวเลือกที่ตอบโจทย์ฟังก์ชันที่เราต้องการนะครับแล้วก็งบประมาณในใจของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นครับโดยแต่ละแบบบ้านนะครับจะมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างหลากหลายเลย เช่นจะมีห้องนอนที่ชั้น 1สำหรับรองรับผู้สูงอายุได้ บางแบบบ้านก็จะมี courtyard ตรงกลางให้เราสามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับหรืออีกบางแบบบ้านเนี่ยก็จะมีห้องนอนแม่บ้านให้ด้วยครับส่วนไฮไลท์แบบที่บอกไปนะครับคือในตัวบ้านทุกหลังของที่นี่เนี่ยเขาจะออกแบบมาเป็นบ้าน smart home เริ่มตั้งแต่ประตูหน้าบ้านนะครับจะเป็นรั้วไฟฟ้าที่สามารถสั่งเปิดจากโทรศัพท์ได้ ประตูทางเข้าบ้านก็จะมี digital door lock นะครับภายในบ้านติดตั้ง Wi-Fi สำหรับสั่งเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าแอร์ม่านไฟฟ้าด้วยมือถือได้เช่นกัน บนหลังคาจะมี solar rooftop ขนาด 5 กิโลวัตต์ช่วยประหยัดไฟฟ้าในช่วงเวลากลางวัน แล้วก็หลังคาของที่นี่เนี่ยเขาจะยกฝ้าสูงเป็นพิเศษ และมีระบบ Smart Cool House ซึ่งเป็นระบบพัดลมดูดอากาศใต้ฝ้าที่เราสามารถตั้งอุณหภูมิไว้สำหรับสั่งการทำงานได้ ช่วยระบายความร้อนให้กับตัวบ้าน นอกจากนี้ภายในบ้านจะได้กล้องวงจรปิดทั้งหมด 4 จุดนะครับ แล้วก็สัญญาณการขโมย Magnetic Sensor และ Motion Sensor ให้ทุกหลังด้วยครับ ส่วนบ้านตัวอย่างที่ผมจะพาเพื่อนๆมาชมกันในวันนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ด้านหลังของผมตรงนี้นี่เอง ชื่อแบบบ้านว่าล็อบบี้ครับ เป็นบ้านไซส์รองใหญ่สุด พื้นที่ใช้สอยภายใน 307 ตารางเมตรนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ เข้ามาภายในตัวบ้านนะครับ ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้จุดแรกเลยก็คือเขาจะมีห้องนอนผู้สูงอายุที่ชั้น 1 มาให้ครับ โดยจะมีตำแหน่งอยู่ที่หน้าบ้านตรงนี้เลย สามารถเดินเข้ามาแล้วก็เลี้ยวเข้าได้เลย ไม่ต้องเดินไกลเข้าไปในตัวบ้านนะครับ แล้วก็ภายในห้องนะครับเขาจะมีพื้นที่ที่สามารถวางเตียง 5 ฟุตได้ ที่สำคัญคือเขามีห้องน้ำมาให้ในตัวนะครับ แล้วก็ห้องน้ำห้องนี้เขาออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานรถเข็นด้วย อย่างประตูทางเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาจะเป็นประตูบานเลื่อน ตรงนี้เราสามารถเลื่อนแล้วก็เข็นรถเข้าไปได้ง่ายนะครับ ส่วนพื้นภายในห้องน้ำเนี่ยเขาจะไม่มี step เลยครับทำให้เราสามารถใช้งานรถเข็นได้สะดวก แล้วก็ส่วนอาบน้ำเขาเนี่ยเขาจะมีพื้นที่สำหรับนั่งอาบน้ำมาด้วย ส่วนต่อมาภายในบ้านนะครับทุกคน ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์หลักของบ้านหลังนี้เลย ที่เขาจะยกฝ้าเพดานสูงถึง 6.1 เมตรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะได้แนวกระจกขนาดใหญ่ทำให้บ้านทั้งบ้านเนี่ยค่อนข้างสว่างแล้วก็โล่งนะครับ ส่วนพื้นที่การใช้งานเราจะเห็นว่าเราสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้หลายที่นั่ง จากที่มองด้วยสายตานะครับ เราสามารถวางเฟอร์นิเจอร์สำหรับรองรับแขกได้ประมาณ 8-10 คนสบายๆเลยครับ ถัดเข้ามาด้านในต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วนะโถงตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่ยาวไปถึงด้านหลังเลยครับ แต่ว่าบ้านตัวอย่างเขาบิวให้ดูเป็นไอเดีย โดยการติดผนังเบาตรงนี้ครับทำให้สามารถติดทีวีตรงนี้ได้ แล้วก็แยกสัดส่วนของพื้นที่ให้เป็นพื้นที่รับประทานอาหารแบบเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยพื้นที่ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเขาสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับ 6-8 ที่นั่งได้สบายๆเลย แล้วก็มีช่องแสงให้ 2 ฝั่งด้วย ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าเป็นครัวตรงนี้ครับเขาให้เป็นเคาน์เตอร์มาแบบนี้เลยนะทุกคน เราสามารถจัดเป็นพื้นที่ทำอาหารเช้าเล็กๆน้อยๆหรือว่าจัดเป็นบาร์น้ำก็ได้ ส่วนใครที่อยากประกอบอาหารจริงจังนะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นครัวมาให้ ซึ่งเขาทำออกมาเป็นครัวปิด เขาให้บานสไลด์แบบนี้มาเลย สามารถแยกสัดส่วนได้ชัดเจน แล้วก็ภายในครัวเนี่ยเราจะได้แบบนี้ทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งเตาอบแล้วก็ไมโครเวฟรวมถึงเคาน์เตอร์ต่างๆ ก็จะได้หน้าบานแบบนี้มาให้เลย และทางฝั่งด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะมีอ่างล้างจานที่ติดกับกระจกที่สามารถเปิดระบายอากาศและความชื้นได้ด้วยครับ และด้านข้างของตัวบ้านนะครับเขาจะมีห้องอเนกประสงค์อีกห้องหนึ่งที่เราสามารถจัดเป็นห้องเก็บของหรือห้องซักรีดก็ได้ หรือบ้านไหนมีแม่บ้านนะครับ ก็สามารถทำเป็นห้องนอนแม่บ้านก็ได้ครับ ก่อนจะขึ้นไปที่ชั้น2นะครับใต้บันไดจะมีพื้นที่ห้องเก็บของ แล้วก็ข้างๆกันเนี่ยจะเป็นห้องน้ำของชั้น1ครับผม ขึ้นมาที่ชั้น2นะครับทุกคนจะสังเกตว่าโถงบันไดชั้น2เนี่ยจะสว่างเป็นพิเศษเลย เพราะว่าเขาจะมีพื้นที่ double volume ด้านข้างตรงนี้ของชั้น 1 ที่เป็นช่องแสงขนาดใหญ่มาให้ ส่วนพื้นที่การใช้งานเนี่ยเขาจะมีมุมเล็กๆ ตรงนี้นะครับที่สามารถจัดเป็นโต๊ะทำงานนั่งอ่านหนังสือได้ ด้านข้างเนี่ยจะมีช่องแสงขนาดใหญ่มาให้อีกเช่นกันครับ แล้วก็พื้นที่พักผ่อนของชั้น 2 นี้นะครับเขาจะแยกออกเป็นห้องนอนทั้งหมด 3 ห้อง โดยจะแบ่งเป็นห้องนอนรอง 2 ห้องทางฝั่งด้านนี้นะครับ ภายในเนี่ยจะมีขนาดพอๆกัน โดยสามารถวางเตียง king size ได้ มีพื้นที่สำหรับทำ walk-in closet นะครับ แล้วก็ได้ห้องน้ำในตัวทั้งคู่ ห้องน้ำในตัวเนี่ยจะช่วยให้ห้อง 2 ห้องนี้ได้ความเป็นส่วนตัวยิ่งขึ้นครับ ส่วนห้องนอนหลักนะครับจะอยู่ทางฝั่งด้านหน้าบ้านที่เขาให้พื้นที่ภายในมาเต็มแนวหน้ากว้างบ้านเลยครับ ภายในเนี่ยเราสามารถวางเตียง 6 ฟุตได้ แล้วก็ปลายเตียงสามารถจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นอีกจุดหนึ่งได้ วางโซฟาแล้วก็วางโต๊ะกลางติดทีวีปลายเตียงนะครับ สามารถนั่งดูซีรีส์สบายๆก่อนนอนก็ได้ครับ แล้วก็ด้านในตรงเนี้ยจะมีมุม walk-in closet ให้อีกจุดหนึ่งทุกคน ตรงนี้เขาก็จะมีความเป็นสัดส่วนยิ่งขึ้น เราสามารถกั้นเป็นสัดส่วนตรงนี้ก็ได้ เวลาที่คุณแม่เป่าผม คุณพ่อนอนอยู่ก็จะได้ไม่รบกวนกันนะครับ แล้วก็ภายในห้องน้ำของห้องนอนหลักเนี่ยต้องบอกว่าเขาจัดเต็มมาให้เลย เพราะว่าจะมีอ่างอาบน้ำแบบลอยตัวมาให้นะครับทุกคน แล้วก็ด้านในจะได้โถสุขภัณฑ์อัตโนมัติ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดเลยนะครับ ก็คือห้องน้ำทุกห้องของโครงการนี้เนี่ยเขาจะติดเป็น LED mirror มาให้นะครับ กระจกบานนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ แล้วก็มีปุ่มที่สามารถไล่ฝ้าได้ด้วยครับ โครงการนี้นะครับเขาอยู่ในสังคมส่วนตัวที่มีเพียงแค่ 75 ยูนิตเท่านั้น ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินทั้งหมดประมาณ 28 ไร่กว่าๆครับ ผังของโครงการนี้เนี่ยเขาจะเป็นแนวยาวไม่ได้มีซอยย่อยนะครับ ข้อดีคือเราสามารถเข้าออกได้ง่าย แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางของเขาเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ด้านหน้าโครงการครับ อย่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ด้านหน้าจะมีสวนสาธารณะขนาดประมาณ 1 ไร่กว่าๆ ภายในจะมีพื้นที่ออกกำลังกายกลางแจ้งอย่างสนามบาสเกตบอลนะครับ แล้วก็มีลู่วิ่งที่เราสามารถวิ่งออกกำลังกายจ็อกกิ้งกันได้ ส่วนน้องๆนะครับเขาก็จะมีพื้นที่ของสนามเด็กเล่นจัดไว้ให้ นอกจากนั้นเนี่ยเขาจะมีอาคารคลับเฮาส์2ชั้นที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ ที่ผมชอบเนี่ยก็เพราะว่าสระว่ายน้ำเนี่ยเขาจะยกสูงกว่าระดับพื้นทั่วไปนะครับทำให้เวลาคนมาว่ายน้ำตรงนี้เนี่ยก็จะได้ความเป็นส่วนตัวจากรถที่ผ่านไปมาด้วย นอกจากสระว่ายน้ำแล้วเนี่ยก็จะมีพื้นที่รอบสระที่สามารถนั่งเล่นรับวิวสวนได้นะครับ แล้วก็ภายในอาคารจะมีห้องออกกำลังกายที่มีส่วนของ cardio training แล้วก็ weight training มาให้ ส่วนที่ชั้น1นะครับก็จะมีห้องน้ำที่แยกชายหญิงมาให้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะมีส่วนของห้องซาวน่าไว้ให้ด้วย แล้วก็มีพื้นที่ co-working space นะครับที่เราสามารถใช้เป็นพื้นที่รองรับแขก แล้วก็เอางานมานั่งทำได้ด้วยครับ โครงการนี้นะครับเขาตั้งอยู่บนถนนคลองทวีวัฒนา ซึ่งเป็นถนน 4 เลน บรรยากาศสองข้างทางก็มีทางเท้าและปลูกต้นไม้สร้างความร่มรื่นให้นะครับ เป็นถนนที่ทำหน้าที่เชื่อมระหว่างถนนบรมราชชนนี และถนนเพชรเกษม ตัดผ่านถนนพุทธมณฑลสาย 3 นะครับ ในแง่ของการเดินทางก็สามารถเลือกเดินทางได้หลากหลาย ไม่ว่าจะใช้ถนนบรมราชชนนีวิ่งเข้าโซนปิ่นเกล้าได้ หรือใช้ถนนเพชรเกษมวิ่งไปทางฝั่งวงเวียนใหญ่ก็ได้เช่นกันครับ โดยในปัจจุบันทางฝั่งถนนเพชรเกษมก็จะมีรถไฟฟ้าสถานีหลักสองอยู่ สามารถเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการเดินทางได้ครับ ส่วนในแง่ของความอุดมสมบูรณ์ผมมองว่าสามารถเลือกอิงได้หลากหลายเส้นทางเลย ใกล้ที่สุดจะมีสนามหลวง 2 และตลาดเวิลด์มาร์เก็ตในระยะประมาณ 1 กิโลเมตรกว่าๆถัดลงไปที่ถนนเพชรเกษมก็จะมีบิ๊กซีฟู้ดแลนด์หรือจะเลยไปเดอะมอลล์บางแคก็ไม่ไกล ส่วนอีกฝั่งจะเข้าเมืองไปทางปิ่นเกล้าหรือทางศาลายาก็สามารถเลือกอิงได้ไม่ยากเช่นกันครับ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ Le Parc Next ทวีวัฒนาจาก The Backyard ครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศโครงการแล้วก็บ้านตัวอย่างได้เลย ที่นี่เขามีบ้านตัวอย่างให้ดูถึง 3 แบบเลยนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นต่างๆ มากมายเลย สามารถเข้ามาสอบถามที่โครงการเองได้เลยนะครับ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการอสังหากันใหม่กับ Think's Update สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ